สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้ผมก็ได้นะครับ พระหยดน้ำหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี 2522 นะครับมาใหม่1องค์นะครับผมก็จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับองค์นี้แดงแป๊ดเลยนะครับผม เหรียญก็ขนาดกำลังแฝนเลยนะครับเป็นพิมพ์หยดน้ำนะครับผม เนื้อทองแดงกระไหลทองลงยาเคลือบเรซินนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าเยลลี่นะครับผม เยลลี่นะครับเขาเรียกเหรียญเยลลี่นะครับแต่ว่า ช่วงเวลาผ่านไป10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย เรียกว่าเป็นเคลือบเรซินลงยานะครับ <coughs> นี่ผมได้มาพร้อมซองเดิมด้วยนะครับ น่ารักดีนะครับผม ซองก็สภาพดีเลยนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ได้ซองเดิมนะครับ ก็ถ้าเช่าองค์นี้ไปก็ จะได้ แบบนี้ไปเลยนะครับผมก็จะให้ซองไปด้วยนะครับ มาดูกันที่ ตัวเหรียญนะครับผม มีความสวยสดมากนะครับเหรียญนี้ เหรียญ สดใช้ได้เลยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับผม องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงแล้วก็ เนื้อทองแดงแล้วก็เขานำมาชุบนิกเกิลนะครับ ชุบนิกเกิลเสร็จเขาก็ทำการ มันเงานะครับทำการกระไหลทอง พอกระไหลทองเสร็จก็ลงยานะครับ พอลงยาเสร็จก็เคลือบด้วยเรซินสีเหลืองๆนูนๆแบบนี้นะครับผม สำหรับบางท่านที่ยังไม่รู้นะครับว่าทำไม เนื้อทองแดงแล้วทำไมต้องชุบนิกเกิลก่อนกระไหลทองนะครับก็คือ การชุบนิกเกิลเนี่ยจะช่วยให้กระไหลทองติดแน่นทนนานนะครับผมกระไหลทองไม่หลุดล่อนนั่นเองนะครับเหมือนเป็นการทาสีรองพื้นบ้านนะครับผม ก็นำมาลงยาสีแดงนะครับแล้วก็เคลือบเรซิน หลวงปู่ทวดก็เป็นนะครับนี่ เป็นกระไหลทองนะครับสีทอง มียันนะครับนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา มีคำว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เหรียญนี้ปั๊มสวยนะครับไม่แหว่งเลยนะครับผม กนก ด้านข้างนะครับ ลายกนกด้านข้าง ด้านหน้านี่เราก็ดูเรียบร้อยแล้วนะครับห่วงเดิมพร้อมซองเดิมครบนะครับผม ด้านหลังนะครับด้านหลัง อาจารย์ทิมพ.ศ. 2522แล้วก็มียันอีก4ตัวนะครับ นี่เส้นสายนะครับเห็นไหมครับเส้นขนแมว วิ่งกันพึบพับนะครับเนี่ยเส้นแตกขนแมวนะครับ เหรียญแท้ๆนะครับจำไว้นะครับจะต้องมีเส้นขนแมวเยอะๆนะครับผม เหรียญรุ่นนี้ถึงจะไม่แพงแต่ปลอมมหาศาลเลยนะครับจำสีลงยาจำสีเรซินให้ดีนะครับว่า ลงยามีความเก่าเนี่ยสีแดงจะต้องเป็นแบบไหนนะครับ เข้ามาดูคลิปผมแล้วก็จำผิวพระสีพระให้ดีนะครับผม พระรุ่นนี้ปลอมเกลื่อนนะครับเก๊ๆเขาก็ขายกันหลักร้อยนะครับ บางองค์นี่ขายได้หลายร้อยนะครับ มันอยู่ที่ เรียกว่าขายให้ใครอะไรยังไงนะครับผมแต่ว่าอันนั้นก็ปล่อยเขาไปนะครับผมเราไม่ขัดขวางการทำมาหากินของใครนะครับ ก็มาสอนดูด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจก็เช่าหาบูชาจากผมไปได้นะครับ นี่ก็มาดูตัวจริงๆนะครับ ศึกษาไปแล้วกันนะครับผมจำ สีพระให้ได้นะครับ กระไหลทองเคลือบเต็มดีนะครับองค์นี้ ด้านหลังนี่ถึงแม้ว่าจะเป็นรูปอาจารย์ทิมนะครับแต่ว่าไม่ทันท่านอาจารย์ทิมปลุกเสกนะครับ อาจารย์ทิมนี่รุ่นสุดท้ายของเขานี่ปีพ.ศ. 2511นะครับผม ที่ทันท่านนะครับนี่ก็จะเป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับรุ่นขี่คอนะครับปีพ.ศ. 2511หลังสถูปนี่นะครับผมก็ลงคลิปไปแล้วนะครับองค์นี้ 27,000 นะครับผม เนื้อทองแดงชุบนิกเกิลอาจารย์ทิมปีพ.ศ. 2511อันนี้จะเป็นปี22นะครับเป็นพระที่อาจารย์นองวัดไซขาวเป็นประธานในพิธีหรือเจ้าพิธีในการปลูกเสกนะครับรุ่นนี้นี่เกจิแดนใต้ร่วมปลูกเสกเยอะนะครับผมสำหรับพระปี22นะครับเพราะว่าวัดช้างให้ไม่ได้สร้างพระหลวงปู่ทวดมา11ปีนะครับ ตั้งแต่ปี11มาสร้างปี22นะครับผมก็11ปีพอดีนะครับ นานเลยนะครับผมรุ่นนี้จึงเป็นพระของดีที่พิธีใหญ่นะครับแต่ว่าด้วยจำนวนการสร้างที่เยอะนั่นเองนะครับผมมีเม็ดแตงมีเสมามีเนื้อว่านมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับรุ่นนี้ จำนวนสร้างเยอะนะครับราคาหยดน้ำก็เลยไม่แรงมากนะครับผมเกี่ยวกับเรื่อง demand supply นะครับผม อุปสงค์อุปทานนะครับ ถ้าเหรียญรุ่นนี้สร้างสักพันเหรียญนี้เป็นหมื่นไปแล้วนะครับราคาเนี่ย ก็ดีนะครับจะได้เป็นตัวเลือกนะครับผมเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆได้เช่ากันนะครับว่ามีทั้งของ ราคาสูงของราคาไม่แพงนะครับอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ความชื่นชอบนะครับบางท่านเนี่ย ก็ตังเยอะนะครับพูดง่ายๆว่าตังเยอะแต่ว่าก็เช่าไปสะสมนะครับอันนี้ไม่แพงอันนี้สวยดีนะครับหรือว่าบางท่านที่ต้องการใช้จริงๆนะครับให้เด็กแฝนให้ผู้หญิงแฝน หรือว่าให้เด็กแฝนอย่างเงี้ยครับหายเราก็จะต้องไม่ได้เสียดายเยอะนะครับรุ่นนี้ก็เป็น อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับผม ก็องค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับ ผิวสวยๆแดงๆแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ผมเปิดไว้ที่1,900 บาทนะครับผมสนใจโทร 098-8541366 เช่นนะครับผม นี่นะครับ องค์นี้ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ มีซองเดิมด้วยประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับ เชิญ พี่ๆเพื่อนๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้ พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมสวัสดีครับ